มาครับ วันนี้มาอยู่กันใน everdream Valley Part ที่ 2มันให้เราทำอะไรไว้บ้างวะเนี่ย ไอ้ปลู <laughs> กต้นผลไม้นี่ยังทำไม่ได้สักทีวะ มันไปเอาเมล็ดผลไม้จากไหนวะ ผมลองเอาแอปเปิลมาปลูกก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวคุยกับคุณตาก่อนแล้วกันครับ ว่ามีอะไรให้ทำใหม่ๆบ้างไหม อรุณสวัสดิ์คุณตา เอาคุยเกี่ยวกับเรื่องหมาไม่คุยแล้วคุยเกี่ยวกับเรื่องช่วยเหลือการทำฟาร์มดีกว่าครับผม ปึ๊บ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 ขี้เกียจ ได้อะไรมาเอ่ย tomato ได้แบบเบอร์ลูเบอร์รี่อะไรมาวะเรามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่ไง yellow tea ปลูกดิปลูกดิ โอ้โหต้นเหลืองต้นเหลือง เอาหายโอ้โธนี่ปลูกตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะ เอา จัดไปโอ้โหนึกว่าจะต้นใหญ่ <laughs> พิมพ์เขียวไม่ยังใหญ่เลยก็คือรอมันโตใช่ไหม แล้วมันมีอะไรให้เราปลูกอีกอะมันแบบ มะเขือเทศเหรออันนี้อะไรเนี่ย พริก แอปเปิลอ่ะมันปลูกไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมมันต้องทำยังไงวะ ผมอยากปลูกไง ราสเบอร์รี่ก็ไม่ได้มันให้เรากิน แต่เนี้ยปลูกได้เพราะว่าเราเก็บมาจากที่นี่ ปลูกซะ ไปดีกว่าไปคุยกับคุณยายดีกว่าเผื่อมีอะไรให้เราทำ เฮ้ยแต่คุณตาก็ยังมีพูดคุยอยู่นะ อ๋อใช่เก็บไข่ เก็บไข่ก่อนเก็บไข่ก่อนมันมีภารกิจเก็บไข่ ไม่ เรียบร้อย เดี๋ยวรูปไก่ก่อนรูปไก่ นี่จิมมี่ จิมมี่ที่1นี่จิมมี่ที่2เอามันทำไมมันรูปไม่ได้วะ นี่จิมมี่ที่2จิมมี่ที่3ตอนนี้หมากับแมวมันหัวใจเต็มแล้วนะเว้ยผมใช้เป็นแล้วเนี่ยมันต้องวิ่งไปตามลูกศรก่อนเพื่อให้เรียกแมวเข้ามาในห่วง เฮ้ยทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู นี่เฮ้ยจุ๊บนี่เป็นไง แล้วกูก็คือต้องเล่นให้จบเหรอ พอไม่เล่นแล้ว ไปคุยกับคุณยายเมื่อกี้เหมือนเห็นคุณยายแวบๆที่คุณยายทำครัวอยู่ครับ ผมว่าผมจะ ผัดกะเพราให้คุณยายกินสักหน่อย ยาย ผมเก็บไข่มาแล้วนี่ไง โอ้โหยอดเยี่ยมไปเลยยายบอก ขี้เกียจไปแล้ว เอาไปเลยเฮ้ยยายให้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย มันมีไม้ค้ำด้วยแล้วมันก็อะไรวะเนี่ย Incubator คืออะไรวะ ใช้ทำอะไรอ่ะเอาวางก่อนก็ได้ เขาบอก ยายบอกว่าให้เรานั้น เอาอันนี้ไป อ๋อ รู้แหละเอาไข่มาฟักเหรอ ใช่เลยใช่เลย เอาไข่ไปฟักว่ะ แล้วก็เอาไว้แถวนี้แหละ จึ๊บ แล้วก็ทำไงอ่ะ หยิบไข่มาเหรอ หยิบไข่มา แล้วก็วาง ใช้เวลา2วันนะคะว่า คุณลุงอยู่ไหมไหนบอกเป็นพ่อค้าเล่ไงไม่เห็นเล่ไปไหนเลยอยู่แต่กับที่ยืนเต้นอยู่นั่น มีของมาขายอะลุง นี่มีเห็ดนะมี ขายอะไรดีวะต้นไม้ที่ตายแล้วเหรอขายไปเถอะนะ นี่ขวดเอ้ยไม่เอาขวดเก็บไว้ก่อนผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะขวดน้ำเนี้ยมันอาจจะไปกรอกน้ำแล้วเพิ่ม stamina ให้เราก็ได้นะ นี่แจกันเก่าแอร์เก่าแอร์เสียขายได้หมด หญ้านี่มันมีเยอะนะแต่มันขายได้โคตรถูกเลยว่ะ ขายนี่ดีกว่า วู้ยขายไปก่อนนะมันแพงก็จริงมัน ผมว่ามันหาไม่ยากหรอก ถ้ามันหายากเราหาไม่เจอไปแล้วล่ะ นี่ถังนมเก่าๆเฮ้ยเดี๋ยวมันมีคุณสมบัติอะไรปะวะ เอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า เชื่อผมนี่ขายหนังสือพิมพ์เก่า มันเราไม่มีขวดน้ำเก่าๆแล้วหรอ ไม่มีละ ก็ตังค์ก็ไม่พอดิถ้างั้นอะ โอ้หนังสือเล่มตั้ง475 บาท ไปเราออกไปสำรวจ ไม่ได้อะผมว่า ผมกลับไปหาคุณยายก่อนดีกว่าคุณตาคุณยายก่อนเผื่อมีอะไรให้ผมทำอีก ผมอยากทำภารกิจอื่น คุยด้วยหน่อย มันเหลือแค่เรื่องหมาไหมที่เราไม่ได้คุยกัน ใช่ผมฝึกหมาจนหมาเราเก่งแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะคุณตา คุณตาจะมอบอะไรให้กับผม กระดิ่งวะ กระดิ่งให้แล้วก็ อาหารเม็ด งั้นเราสามารถใช้กระดิ่งอ๋อให้อาหารมาเหรอเฮ้ยแล้วมันจะดมหาอะไรให้เราอะ ดมหาแกะเหรอ เจ๋งเป็นบ้าเลย ว้าวบอกว่าให้หมาเอากระดิ่ง ให้หมา ได้เลย นี่ เอาไปไหนอะโถเอ้ย แล้วไม่ให้อะไรแมวบ้างเหรอ แหมมันต้องพาเราไปเจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคุณผู้ชมรอดูเลยรอดูเลย นั่นไงเจองัว งัวตัวเบอเริ่มเลยเห็นงัวไหม แล้วกระดิ่งนี้ทำอะไรได้กูจะทำอะไรกับมึงได้ยังกระดิ่งอะ หรือว่าเอากระดิ่งไปให้วัว อาฮ่า ใช่ปะ เยี่ยมไปเลย ไปดิ แล้ววัวมันต้องการอะไรวะ มันนี่ไงแจกันใช่ปะ มันต้องการแจกันเหรอ ผมว่ามันต้องเอาไว้รีดนมวัวหรือเปล่า อ่ะ นี่ไงจริงด้วยฮะ เอาทำไงวะ อ๋อ อือหือ <laughs> ปืดปืดปืดเรียบร้อย ได้นมวัวภายใน17วิ แล้วทำไงต่อ แล้วจะทำยังไงอ่ะ ตอนนี้มันกระจัดกระจายไปหมดแล้วครับฟาร์มเรา วัวเวิร์กระจุยกระจายไปหมด มานี่เข้าทางนี้เข้าได้ป่าวะ เรียบร้อยกลับมาแล้ว แล้วเราก็ ไก่โตยัง เก็บขวดขายก่อน ไม่ต้องตามแล้ว อยู่นี่ไปไม่ต้องตามแล้วเพราะถ้าตามเนี่ยมันจะ เฮ้ยเก็บขนนก บอกว่าโอ้นี่เป็นขนที่ยอดเยี่ยมไปเลยมันดูสวยงามน่าอัศจรรย์มันเป็นของตัวอะไรกันนี่ เอา เฮ้ย ขอโทษ แมลงประหลาด บอกว่าเราแมลงประหลาดนี่มันคือแมลงอะไรกันแป๊บนึงก่อนจะแมลงประหลาดอะ เอาบ้านกลับมาให้ไก่ก่อน ไหนอะแมลงประหลาดไม่เห็นเลย นี่ผมจะไปหลอกขายเขาใส่แครอทด้วยทุกอย่างใส่ได้หมดอะ ใส่ราสเบอร์รี่ใส่แครอทใส่เห็ด แล้วก็ใส่ ราสเบอร์รี่อันนั้นอ๋อนะแบล็คเบอร์รี่ ใส่พริกก่อนไม่เอาเดี๋ยวพ่อค้าเผ็ดใส่เห็ดด้วยไม่รู้เห็ดพิษหรือเปล่าแต่ว่าใส่ไป นะ มาบเขาให้ อร่อยเราบอกเลย นี่ได้สลัดมาอีกแล้วกูงงว่าผัดแล้วมันได้สลัดได้ไงวะมันเป็นอาหารผัดนะเว้ยมัน <laughs> สลัดมันต้องเป็นผักสดไหมหรอ ยายงงเลยโอ้โหหลานกูอัศจรรย์ว่ะ เอาของไปผัดผัดผัดได้สลัดมาถ้วยหนึ่ง นี่ผมขอคุยเรื่องวิวโลหน่อยวิวโลกลับมาที่ฟาร์มแล้วครับ เจ๋งมาก ประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เราจำเป็นที่จะต้อง ซ่อม อะไรสักอย่างอะเกี่ยวกับ เดี๋ยวเราเข้าไปซ่อมแล้วกัน แล้วก็ซ่อมรั้วแล้วก็ซ่อมป้าย อ๋อเดี๋ยวเราต้องไปซ่อมบ้านให้วิวโลด้วยนะ แต่แป๊บนึงพ่อค้าเขายังอยู่ไหมอะ ผมกลัวเขาปิดร้านแล้วจัง แบบวิ่งมาเสียเที่ยวอะ เขานอนแล้วทำไมนอนเร็วจังวะแบบ อ๋อแบบ เขารักสุขภาพจัดๆอะนอนอย่างไวอะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกันต่อ เรากลับไปก่อนไปซ่อมบ้านให้กับวิโรดีกว่า และไอ้โรสเตอร์มันคือไข่ผู้ใด ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ประตู เปิดได้ด้วย เรียบร้อย เรียบร้อยเสร็จแล้วยังเหรอ เยี่ยมมันมีตรงเนี้ยมันไม่ได้ว่ะผมต้องไปเอามาใช่ไหม นู้นด้วยมันก็เยอะเกินนะ เรียบร้อย ผมว่าต้องอันนี้ด้วยแหละ เปิดประตูซิ แสดงว่ามันจะต้องมีตัวอะไรมาให้เราเลี้ยงอีกแน่ๆเลยเนี่ยเพราะว่าคุณตาให้มาซ่อมขนาดนี้ ว่าถ้าวิวโลตัวเดียวมันไม่น่าจะต้องอยู่2อันเนี่ย ต้องสร้าง ป้ายของวิวโลเพื่อที่วิวโลจะได้จำได้แล้วก็เข้ามาอยู่ เวนแล้วซ่อมยังไงวะ เรียบร้อย เรียบร้อยทีนี้อะไรอ่ะ ไก่ สามารถเอาไก่ ไป โยนไว้ในนี้ เพื่อที่ new item แป๊บนึงดิ อ๋อขายสัตว์เลี้ยงได้ วิธีขายสัตว์ก็คือเอามาโยนไว้ในนี้เลย ขายไก่อะนะฉันจะต้องเสียแกไปแล้วเหรอจิมมี่ ไม่นะจิมมี่ โอ้นี่มันรั้วในรูปแบบใหม่เนี่ย ฉันจะถามตาของฉันเกี่ยวกับมัน แน่นอนเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าวิธีการสร้างมันเป็นยังไงในสไตล์นี้ฮะ อะไรวะ อยู่ก็พูดถึงรั้ว ซ่อมหน่อยดิ เหี้ยทำไม่พออีก จิ๊บบิวอาชีพ เพนโอ้โห นอนก่อนนะ เอ้าไม่มีอะไรให้เลยเหรอแบบว่าสิ่งของใหม่ๆโรสเตอร์คือใครอะในแมปมีอะไรเหลืองๆให้ไปปะ โหตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเลยเหรอ ไปฮะ อ๋อ นี่มัน รั้วในรูปแบบใหม่ก็พูดไปแล้วเมื่อคืนเนี่ย โอเคคือเหมือนว่าให้กูไปถาม กูถามตา ผมถามเกี่ยวกับ รั้วหน่อยสิ ก็รั้ว แล้วก็มีอะไรให้ช่วยมั่งโอ้โหมึงจะไปถามเยอะแยะไอ้เหี้ยมีอะไรให้ช่วยบ้าง ตื่นยังอ่ะ ลุง ผมมีเห็ด ผมมีสลัดมาขายให้ลุง ไม่ ผมขายนมให้ลุงก่อน1 ขวด ผมมี3อ่ะ แต่ว่าผมขายแมลงให้ด้วย แล้วก็ ผมขาย ลังให้1 อันเอ้ยไม่ เผื่อมีประโยชน์ไม้ที่สำคัญเลยนี่ดีกว่าผมขายสลัดให้ โอ้ยถูกจังวะ แล้วก็พวกกระป๋อง แหมเอาไปเลยกระป๋อง แค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วเอาคนน้ำแจม นี่ไง electric cable ผมว่าน่าจะมีประโยชน์นะมันบอกว่า อันนี้มันจะช่วยให้คุณนั้นสามารถ connect กับปั๊มน้ำได้ แล้วก็ สามารถ connect ปั๊มน้ำกับพัดลมได้กังหันอ๋อ จริง เก็บไว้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  ทีนี้ผมก็สามารถซื้อหนังสือได้แล้วสิหนังสือที่ผมสงสัยว่ามันคือหนังสืออะไรอะ จัดไป มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการใช้งานของพวกสัตว์เหรอพวกคู่มือของสัตว์หรือเปล่า แล้วก็มีอะไรขายอีกนะลุงเมื่อกี้แวบๆขออีกทีนี่ไง บู กระทิง ตัวละ 3,400 เลยเหรอ ให้ตายเด้อตัวเป็นพัน แล้วก็กล่องเหรอ กล่อง 2,555 มันขายแพงจังวะ ฮะ แพงไปเป้า เฮ้ยนี่ไงโกฟุตบอล แล้วก็มีวัวด้วยครับ เฮียฟลอด กับอันนี้โคนมบัวนม อู้มันขายแพงมากเลยนะของนี้อุ้ยอันนี้มันเป็นหลักพันใช่ไหมเนี่ยหลักพันหรืออะไรวะทำไมมันแพงวะ ทีนี้ผมจะไปตามหมุดที่มันปักเอาไว้อ่ะมัน นี่ละกันใกล้ที่สุดละ ไปทางนี้ ใช้ยังไงวะ อ่าน โอ้โหอัปปาก้า มันเหมือนว่าเราต้องไปหามาอีกเหรอเพื่อที่เรามันเป็นเหมือนสมุดสะสมป่ะ <laughs> อะไรวะ โอ้ อะไร มันคือน้ำผึ้งอะครับผมที่เก็บน้ำผึ้ง มันบอกว่าไม่มีผึ้งอยู่ในนี้ ถ้าภายในมันบอกว่ามันจะให้น้ำผึ้งได้ภายใน3 วันอะถ้ามีผึ้งอยู่ในนั้นอะ เอาผมไม่ต้องไปหาผึ้งแล้วสินะ อุ้ยตัวอะไรอะ ฝั่งนู้นอะ ข้ามไปดูดีกว่า เอามันไม่ให้ไปครับผมมันแบบว่าจนกว่าเราจะซ่อมได้อะ ต้องการ ไม้25แล้วก็ตะปู12ตัว ก็ ข้ามน้ำไม่ให้ข้ามน้ำด้วย ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วจ้าไปกลับเราไปตรงหมุดตรงอื่นดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันแถวแถวนู้นเลยโอ้ไปภารกิจเขาให้เราไปเอานมของ เจ้าวิลโลอีกแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเอาแล้วกันยังไม่ว่าง เฮ้ยนี่ไหมกังหันลมที่มันบอกว่ามันจะ ทำให้ปั๊มน้ำของเราทำงานได้ถ้าเราซ่อมมัน นี่ไง ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ว่ะอันนี้มันเป็นเหมือนแบบ ไอตัวแบบ ไซโลที่มันไว้ใช้ ทำฟางวะแบบทำฟางเก็บฟางอะไรพวกเนี้ย โอ้ นี่เหรอ โอ้ new try French ไอ้แกไอ้ใช่มันเป็นอะไรกับรู้ว่าไอ้เด็กเปรตเนี่ย นะ เฮ้ย กบ เฮ้ยเฮ้ย ผมจะจับ หรือว่าเราต้องฟันแม่งเหรอไม่ได้เหรอ โหกบมันไวอะ เหมือนกับว่าเราต้องมาซ่อมสะพานนี้เหรอวะ ซ่อมยังไงวะ มันยังขาดตะปูเลยตะปูไม่รู้ด้วยครับยังไง แล้วแถวนี้เขาให้เรามาทำอะไรแถวนี้ ในภารกิจ มันเป็นหมุดปักไว้ให้เรามา หรือว่าเราต้องเก็บอันนี้ เก็บนมวัวดีกว่า เก็บ อะไรวะ นมยังไม่พร้อมเขาบอก คือวิลโลไม่พร้อมสำหรับการให้นม แล้วก็ดิ่งอ่ะมันแบบมันจะให้ยังไงวะวิลโลเบล เพื่อไม่ให้วิลโลหายไป คือมันต้องให้ได้เมื่อไหร่อ่ะมันไม่ใช่เร็วๆนี้หรอ ปะวิลโลยังไม่พร้อมให้นมเรา เพราะนั้นเราไปตรงอื่นต่อ มีภารกิจอะไรที่ทำได้บ้าง Sheep on the farm เราต้องไปหา ไอ้นั่นมาหาแกะ อุ้ย ผึ้งอย่างนี้เราก็ไปใส่ในนั้นได้ดิ เสร็จโจ มับมับ มับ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 โอ้โหได้เยอะๆอ่ะโอ้ stamina หมด โอ้โหได้มา78ตัว <laughs> เอาไปทำอะไรเยอะขนาดนั้นโคตรเก่งอ่ะจับผึ้งได้78ตัว แล้วผึ้งไม่ต่อยเราด้วยรู้ยังไง เออพอก่อนแล้วกัน เอาไปในจุดที่เขาให้เราไปก่อน เดี๋ยวเราเอาผึ้งไปใส่ในรัง เก็บเห็ดด้วยระหว่างทางครับผม นี่ไงมันเป็นกระท่อมอะไรไม่รู้เว้ย เขาให้เรา โอ้มันเหมือนเป็นที่ของคุณตาหรือเปล่าแล้วเราสามารถมาปลูกนู่นปลูกนี้ได้ไหม เหมือนเราต้องซ่อมที่นี่แหละผมว่านะ ปั๊บ แต่ว่าจะซ่อมยังไง มันไม่มีบอกว่าให้เราซ่อมยังไงนะ มันไม่ขึ้นให้เราว่าเราจะต้องซ่อมอะไรอะ นอกจากรั้วซ่อมรั้วก่อนไหม ซ่อมรั้วให้มันสมบูรณ์ก่อนแล้วกันไหนๆเราก็มาแล้วมันอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาปลูกผักได้ก็ได้นะครับ เฮ้ยมีข้าวโพด เก็บเก็บ เก็บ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  แจมเฮ้ยไม้หมดว่ะเดี๋ยวตัดไม้ก่อน มันก็ไม่ใช่แค่ซ่อมอย่างเดียวเนี่ยมันมีรั้วบางจุดที่มัน แหว่งไปด้วย เราจะซ่อมเท่าที่เราซ่อมได้แล้วกันแล้วเราก็กลับกัน ไป เรากลับก่อนดีกว่าครับผมว่าวันนี้เราคงจะไม่มีอะไรให้เราทำแล้ว เราเอาผึ้งไปใส่ในนั้นก่อนดีกว่า แล้วแม่งโคตรจะไกลเลย คนละฝั่งอะ เอาล่ะเรามาถึงตรง บ้านของผู้ผึ้งแล้วเดี๋ยวเราเอาผึ้งใส่ดีกว่า เอ้าใส่ยังไงอะ มันมีผึ้งอยู่นี่มันบอกว่า ไม่มีผึ้งได้ไง Yellow Bee Blue Bee เอ้ามันผึ้งมันไม่เหมือนกันเหรอ เวียนแล้วที่เรามีผึ้ง Forest Bee เอ้า <laughs> เรามีผึ้งป่าแต่เขาไม่ต้องการผึ้งป่าครับ เฮ้ยแย่จังเลยแย่จังเลยไปเราเอาผึ้งไปขายได้ไหม เพราะเรารู้แล้วนี่เราไปจับมันตรงไหนได้ถูกปะล่ะ งั้นเรากลับก่อนดีกว่า หวังว่าคุณลุงเขาจะยังไม่ปิดร้าน น่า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 อ้าว ปิดแล้วนอนแล้วลุง ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะเอา ป้ายของเจ้าแกะไปไว้ที่บ้านของเจ้าแกะก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะเข้านอนกันละ เรียบร้อยครับผม รอแค่ว่าเราไปหาแกะมาให้ได้แค่นั้น เปิดประตูให้แกะไปนอนดีกว่า Find the bee smoker on the lookout for a bee ภารกิจเยอะมาก เช้าวันใหม่ เขาบอกว่าฉันจะต้องฝึกแกนะเพื่อน เพื่อให้แกไปต้อนแกะให้ฉัน ไปเอาแกะมาทั้งหมด6ตัวกลับบ้านอ่ะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อ อันนี้แหละ ต้อนแกะ ชัวร์ชัวร์ รูปก่อน รูปลูกเจี๊ยบก่อน ไปครับผม เดี๋ยวเราไป ลองหาแกะดู แล้วก็เอาหมาไปต้อนแกะกลับมา ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ค่อยว่ากัน อ๋อ เดี๋ยวเราจะแวะเล่นกับวิวโร่ด้วยครับผม เพื่อที่จะให้มัน มีความไว้ใจแล้วก็สุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดี แต่ว่าเราควรจะปล่อยมันออกมาเล่นบ้างปะ เพื่อที่มันจะจำได้ว่า เพราะว่าเรามีป้ายแล้วมันจะจำได้ว่าบ้านมันอยู่ตรงไหน เพราะป้ายมันบอกมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้น แกออกมาได้เลยเพื่อน ไปหาอะไรกินซะ เอาล่ะ เรามาถึงร้านของคุณลุงพ่อค้าละ มา ผมจะเอาของมาขายคุณลุงละ งานนี้ผมจะร่ำจะรวยละ ผมขโมยของมาหมดไร่คุณตาผมเลย เดซุงเดซี่ ขายเสียหมด เยี่ยมหมดแล้ว ที่เหลือเราเก็บไว้ปลูก อันนี้มีเงินอยู่ 800 กว่าครับ มาเรากลับไปปลูกผักไว้ให้คุณตาดีกว่า เดี๋ยวเราเอาของเขามาขายหมดเราจะโดน กระทืบเอา ได้เวลาปลูก ปลูก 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 แล้วก็ มีอะไรอีกที่เราจะปลูก แอปเปิลไม่ได้ นี่ แล้วก็ มะเขือ มะเขือ นะมีอะไรอีก ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดปลูกอีกก็ได้นะ มันปลูกได้เยอะจังวะแปลงหนึ่งอะ รดน้ำ เอาน้ำหมด เติมน้ำก่อนครับ เรียบร้อยเต็ม เสร็จ ทีนี้มีภารกิจอะไรที่เราพอจะทำได้บ้าง อันนี้ให้เราหา อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยหา แล้วก็ไปหาชิป พวกนี้เดี๋ยวเราไม่มีอะไรที่เรา มันเป็น ไอ้นี่ภารกิจหลักนะเนี่ย มันเขียนว่า main story quest เนี่ย ที่เหลือเป็นเสริมหมดเลย ภารกิจหลักจะมีเครื่องหมายตกใจด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปทำกันต่อใน part หน้าก็ได้ครับผม เดี๋ยว part นี้ผมขอ ไปสำรวจสักนิดสักหน่อยหนึ่งก่อนแล้วกัน ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย